ยินดีต้อนรับเข้าสู่การฝึกฝนครั้งแรกของ MNJ TV เวอร์ชันอัปเกรดในวันนี้นะครับทางเราได้มาทำการฝึกซ้อมเจ็ตสกีนะครับเพราะว่าทางช่อง MNJ TV เนี่ยอยากจะทำคลิปตะลุยตามเกาะเกาะเป็นเกาะเกาะเลยนะครับผมแต่ว่าตัวผมเองนะครับยังขับเจ็ตสกีไม่เป็นนะครับผมก็เลยต้องมาฝึกฝนก่อนนั่นเองเพราะว่าเรือลำที่เขามีไว้ฝึกเนี่ยดันพังนั่นเองนะครับทุกคนครับเขาเลยต้องเอาเรือตัวบัตเตอร์นะครับซึ่งขับยากมากๆอาจจะมองว่าดูเหมือนง่ายนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นไปนั่งแล้วทรงตัวไม่ดีต่อให้ไม่ได้สตาร์ทเครื่องเนี่ยก็สามารถคว่ำลงน้ำได้เลยนะครับและยิ่งขับเร็วๆนะครับตอนที่เราเลี้ยวเนี่ยเราต้องเอียงตัวตามด้วยหากเราไม่เอียงตัวตามเนี่ยหรือผิดจังหวะหรือโดนคลื่นซัดอะไรเนี่ยอาจจะคว่ำได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคนที่ขับไม่เป็นอย่างผมเนี่ยเจ็ตสกีรุ่นพัตเตอร์เนี่ยขับยากมากๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องขับให้ได้แต่ว่าเราจะไม่ได้มาฝึกซ้อมแค่อย่างเดียววันนี้ผมได้วางแผนแกล้งพี่กี้ไว้ด้วยนะครับผมจะให้นักแข่งหรือคนที่เขาคอยดูแลเรืออยู่ที่นี่นะครับมาขับให้พี่กี้นั่นเองนะครับจะมาขับแกล้งพี่กี้นั่นเองจะให้ขับเร็วๆนะครับผม มาดูกันสิว่าวันนี้พี่กี้จะโดนแกล้งแล้วเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่ากดไลค์ให้กันก่อนแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม intro มา เอาเลยครับก็เจ็ดโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีคนไทยคนลาวคนเวียดนามคนพม่าคนกัมพูชาด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่เมาเทนชลบุรีนะครับวันนี้เราจะมาทำการเล่นเจ็ตสกี ยาฮูก็นะครับท่านผู้ชมครับคือผมเนี่ยเล่นเจ็ตสกีไม่เก่งใช่ไหมฮะเราจะมาทำการฝึกซ้อมนะครับให้เราเนี่ยเล่นเก่งขึ้นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีแผนการใหญ่ที่ผมอยากจะขับเจ็ตสกีข้ามเกาะแต่ว่าไม่ใช่ข้ามเกาะแบบข้ามเกาะนี้ไปเกาะนี้นะครับเราจะตะลุยกันหลายๆเกาะนะครับเราก็จะเอาธงไปปักไว้แต่ละเกาะเราจะต้องตะลุยไปแต่ละเกาะเพื่อจะไปชิงธงมาให้ได้นะครับแต่ในคลิปนี้ครับผมยังทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าเรานะครับยังมีฝีมือไม่มากพอนั่นเองวันนี้ผมก็เลยมาทำการฝึกซ้อมเจ็ตสกีก่อนนะครับแล้วแผนการของผมในวันนี้นะครับผมก็พา
คนที่สวยที่สุด
มนุษย์ป้า
เลิกเลิก
ก็นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมก็พาพี่กี้มาฝึกซ้อมด้วยนะครับเผื่อว่าวันที่ผมไปออกศึกใหญ่พี่กี้จะช่วยผมขับได้
ไม่ไป
คุณทำอะไรครับคุณ
จะเล่นเกมได้โทรศัพท์มาใหม่
ว่าฝึกซ้อมไม่มาคุณจะมาเล่นเกมได้ยังไงไม่ใช่สปอนเซอร์สปอนเซอร์นี่หว่า
<laughs> อ่านแล้ว <laughs>
<laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะขับเองหนึ่งรอบแล้วผมก็จะพาพี่กี้ขับหนึ่งรอบแล้วก็จะให้พี่กี้ขับเองหนึ่งรอบนะครับผมมาดูกันว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหน ติดตามชมครับผม
Let's go.
Let's go นี่ เดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนครับผมนะครับจะแกล้งพี่กี้นะครับโดยการที่ผมนะครับบอกว่าผมจะทำคลิปเซอร์ไพรส์พี่กี้ผมจะปิดตาพี่กี้ใช่ไหมครับแต่ว่าผมจะไม่ได้ขับเองผมจะให้นักแข่งที่เขาอยู่ที่เนี่ยผมจะให้พี่กี้ซ้อนคนนั้นแล้วผมก็จะให้นักแข่งพาพี่กี้ขับแซดให้พี่กี้กลัวนะครับมาดูกันว่าพี่กี้จะตกใจแค่ไหนนะครับทุกคนครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ คือตอนนี้นะครับก็เรือเกิดปัญหานิดหน่อยครับคือเมื่อกี้คือผมลองไป test มารอบหนึ่งเครื่องมันกระตุก โอเคครับทุกคนครับลำเมื่อกี้ครับมันเจ๊งครับเขาก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่เป็นตัวนี้ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวบัตเตอร์ขับธรรมดาผมยังขับไม่เป็นอ่ะชุดก็ไม่ได้เตรียมมาเปลี่ยนนะครับทุกคนครับตามสภาพ ลุยเลย มารอบนี้ผมจะให้ดู feel เวลาขับนะครับทุกคน
แล้วก็ ขึ้นสูงๆอ่ะ
มันขับสนุกแต่ว่าถามว่ามันจะล้มจริงไหมมันก็ล้มจริงนะเวลาโดนคลื่นอ่ะสมมติถ้าผมเลี้ยวใช่ป่ะแล้วผมไม่หักกลับมาคือมันล้มเลยนะถ้าคนขับเป็นแล้วก็คงจะชิลแต่ว่าผมมีความกลัวหลายอย่างแล้วผมว่ายน้ำไม่เป็นมันก็เลยแบบมีความกลัวหลายอย่างที่อยู่ในหัวโอเคเดี๋ยวผมขอลองอีกรอบนึงนะครับ ใต้ลมอยู่ใต้ลมไว้ เฮ้ยใหญ่ แฟนผมนั่งนะ พี่ขับ
เอางั้นเลยครับ ผมพาล้มนี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่ลมไม่เจ็บใช่ไหม
มันไม่เจ็บหรอก
เอาตามนั้นเลย
ไอ้มันตั้มเองครับ
เฮ้ย <laughs>
แก
ได้แกขับได้
ได้เหรอได้ก็ได้
เฮ้ยเอาว่าพี่กี้ขับเองสุดจัดแกเห็นจากที่เขาขับแบบแพรวๆแบบเมื่อกี้แล้วใช่ไหม
เขาเก่งเหรอแก ทำได้นะ
Safety เล่าล่าสุดคือทีมงาน SPD ผู้ให้โนหนึ่งคนที่ชื่อแบงค์อ่ะคือเขาหวังดีเว้ยเฮ้ย GoPro เนมลงน้ำได้เปล่าเขาก็ปล่อยมือปุ๊บจุ้ม GoPro หาย เอ้า
อะไร
ขับยากจริงบอกเลยแกล้ง
แกจับตูดสิ
โอเคได้ครับ
อย่าผลักเขาสิ
คือนั่งแล้วแบบจับตูด ยาฮูเฮ้ยพี่โอมันจริง
อ้าวสตาร์ทเลยครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ผมบอกเลยทุกคนยากแต่ผมแกล้งบอกพี่กี้ว่ามันชิวๆแต่จริงๆผมว่าไม่เคยขับจริงเว้ยแต่แบบพอลองขับแล้วแบบใจผมคิดว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันก็ไม่กลัวไปแก
โดนแบตจะหมดครับ
วู้ แม่พี่กี้ชนทุ่นด้วยวะ จะจมแล้วหน้าจมลงไปต้องเร่งต้องเร่ง
ขี่ไม่ได้ไป
อ้าวดับแล้ว ที่ต้องมีพาดิฟด้วย
พาดิบด้วย
ใช่ อันนี้คือผมแบบขำแบบเอาสนุกในคลิปนะจริงๆผมไม่ได้สะใจเลยนะผม acting แบบพี่เนมแกล้งแบบพี่กี้สะใจเป็นคนที่ใส่ไม่ได้จริงๆผม acting จริงๆผมไม่ได้แบบสะใจจริง <laughs> ขาตีน้ำมันมาไม่ได้
อ้ายมันสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
แกก็บิดเหยียบเบาๆอ่ะ แล้ว มาแล้ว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 ห้าวห้าวจุดจบสายห้าวโอเคครับต่อไปนะครับเดี๋ยวจะให้พี่นักแข่งนะครับผมเขาพาพี่กี้ขับดูสิว่า จะเป็นยังไง
แกเขาไม่มีเสื้อผ้าใส่เขางอนนะ
หยอกหยอกหยอก เสียบเสียบ อะไรแก เมื่อกี้ทำไมแกมันทำไมถึงล้มอ่ะ
แย่งกุญแจกันเลย
คนละคลิปนะคลิปแย่งกุญแจมันคลิปที่แล้วไม่ใช่หรออันนี้คือนักแข่งนะปีที่แล้วแชมป์ประเทศไทยฉายาลับของเขานั่งสบายตายสะดวก
แล้วไม่ค่อยหมด
ก็คิดว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวพี่เขาคงไม่เอาให้ล้มหรอกมั้งคงไปกลางๆแหละ ถ้าตามตรงนี้เลยเครื่องยังไม่ทันสตาร์ทเลย
พี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้ ย โอ้ยยังก็อยู่ในเกม มาแล้ว แก เขาจะตายแล้ว
โอเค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 เอาหันหลังหันหลัง เมื่อกี้มาถึงทาง โอเคครับทุกคนครับเอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิป
ไม่ต้องแกลงไปเลยลองดู
ก็เอาเป็นว่านะครับหากใครชอบ
ไม่แกลง
อะไรอะ
ลง
ลงอะไร
ลงไปให้พี่เขาขับแกจะได้รู้มันเป็นไงเอาไปเลย
กูผิดอะไรคลิปนี้ไม่มีอย่างนี้แกไอ้ก่อนเก็บโดนแล้วเนี่ย
เปิดใหม่ได้
มาดิทุกคนครับถ้าผมลงขอคนละ1ไลค์นะทุกคนกดไลค์กดไลค์กดไลค์โอเคขอขึ้นคลิปขั้นเวลา ก็นะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันหน่อยนะครับผมหากใครรักช่อง MNJ TV หรืออยู่คู่กับช่อง MNJ TV มานานแล้วอยากให้ช่อง MNJ TV อัปเกรดคุณภาพมากขึ้นไปเรื่อยๆกดไลค์คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและอย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับหากใครกดแล้วเนี่ยก็กดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปและจะได้แจ้งเตือนตรงเวลาไปๆนะครับโอเคทุกคนครับยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยครับผมดูซิว่าพี่เนมจะตกน้ำหรือเปล่า กดไลค์ก่อนไปด้วยนะ
ปล่อยให้ไหล ไป
ยังไม่ไปถึงไหนเลย จะไม่แกล้งเขาจะโดนขึ้นเหรอ
กูก็รอดแต่แรกเลยไอ้เหี้ยกูมารีบปิดคลิปไว้ก่อนเก็บโดนเก็บโดน หมดแล้วฟิวหมดกูอะ ไอ้กูรู้แล้วตะกี้มันล้มทางนี้ใช่ป่ะกูเอียงทางนี้ พลิกตัวลงเลยครับไม่เป็นไร
ถ้าเก่งก็จะความ
กากสะ โอเค โอ้ยกูมาทำอะไรเนี่ยไอ้เฮ้ย
สตาร์ทแล้วเร่งลงไปเลยครับเดี๋ยวผมขึ้นเอง
ให้ผมขับเลยใช่ไหม
ใช่ โอเคขึ้นแล้วสตาร์ทแบบเมื่อกี้เลยผมเกาะไป
ได้ ขึ้นไม่ได้ ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากเลยวิ่งตามไล่ตามเรือ
ทำไมหมดสภาพอย่างนี้ครับ
โอ้โหเต็มหูเต็มอะไรไปเลยแกแหละ
อะไรอ่ะแกยังให้เขาขับเลยรู้อยู่แล้วว่าต้องร่วงตัวเองยังให้เขาไปเลย งง
ใช่ไหมพี่กี้
ใช่อยากจะแกล้งคนอื่นเขาไม่ยอม
เอาเป็นว่านะครับผมก็หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราหน่อยนะครับคลิปที่เห็นทุกวันอันนี้ทั้งหมดแทบจะไม่ได้เป็นตามแผนที่วางไว้เลยเรือก็ผิดลำจมน้ำก็คือไม่ได้คิดว่าจะจมน้ำแค่จะขับหวาดเสียวเฉยๆคือผิดแผนหมดเลียวหมดทุกอย่างเอาว่าวันนี้ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมจริงใจกับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตาม MNJ TV เวอร์ชันอัปเกรดด้วยนะบ๊ายบายยูฮู